สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับโอ้นี่ก็ได้เวลาเพิ่มพลังครับ
กินข้าวเที่ยง
วันนี้กินอะไรอาจารย์ธง อาจารย์ธงนี่เป็นมือทอดครับ
ขยันจริงๆครับ
นี่ก็เป็นมือยำครับ เราก็มีแผนก อันนี้แผนกกินอย่างเดียวครับนี่มีแผนกอันนี้กินอย่างเดียวแผนกนี้ หน้าตาซีเรียสครับ
ขยันจริงๆครับ
กับข้าวเราก็มีไข่
ผมก็ขยันเหมือนกัน
อันนี้ไข่เขาเรียกไข่อะไรไข่กลมป่ะ
ไข่กลม
ไข่กลมนะครับไม่ใช่ไข่ดาวนะครับไข่กลม
ไข่คมนะครับมีไข่ยาดำ
นี่ครับ
ไม่พูดต่อเลย พูดต่อดิ
อะไร อะไรนะพี่น้อง
พี่น้อง เอาพี่น้อง
เออ
ไม่รู้พูดอะไรต่อแล้วพี่น้อง
มีปลาครับช่วงนี้ต้องกินปลาเยอะ ทำไมปลามันกินข้าวเหนียวไปวะเนี่ย ฮะ
เนี่ยมันถึงตาย
ใช่
กินข้าวเหนียวเยอะท้องแตก
นี่ครับ ปลาตัวนี้มันกินข้าวเหนียวข้าวมาแล้วกินได้ไงเนี่ยพี่น้อง กับข้าวเราก็ โอ้โห อันนี้ทอดไข่ทีสิหมดแผงเลยครับ เดี๋ยวมันจะเน่าอ่ะ อ๋อมันมาอยู่เกือบเดือนได้มั้งนี่ ไม่เปิดแก๊สด้วยทอดไข่เออสุดยอดเลย
เดี๋ยวเปิดเบา
เดือนที่แล้วมัน600 เหรียญ600 เหรียญ
ไม่ถึงเดือนละ30หรอก มันลดดิ
มันถึงพี่ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วป่ะ
ถ้าไล่จริงๆไปมันจะถึงแค่ประมาณ 14,000
พอแบบนี้ธงพอแล้ว
14,000 แค่นั้นเลยถ้า30อ่ะถ้าเหรียญละ30อันนี้ผมไล่ไปเลยเหรียญละ32
เฮ้ย
บาท
บลับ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 
เอาแค่นี้แหละสุกแล้ว
พอ อันนี้ก็ร้อนครับ ไม่หิวข้าวครับยังไม่ได้ทักเที่ยวเลย คู่ขาไม่มาวันนี้มีคู่วิ่ง ไปเช็ค
วิ่งนอน รอเอ๊ะเมื่อไหร่เขาจะเลิกวิ่งวะ
เฮ้ย
เมื่อไหร่จะถึงคิวเราวะ
ตากจน เมื่อยเลย
ได้ยินแต่เสียงเดี๋ยวก็ตี๊ด
อะไรตีดตีดคืออะไร
เดี๋ยวก็ป๊อปป๊อปคันป๊อกป๊อกนี่โอ้โห
อะไร
ดังดีเหลือเกิน
บอกอะไรกากบาทกูเก่ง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 
เออ มันมีคันหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้ว่ากากบาทเริ่มหลวมแรงกันเนี่ย ขณะออกเบาๆนั้นเก่งเก่งเลย
มีคัน
ทำงานอย่างนี้สบาย มันไม่ ยุ่งยากเนาะ ไม่จุกจิก
เอาไปรับไข่ดิเดี๋ยวทงโยนไข่
ไปเลยไปเลย
ไปจานชูรับไข่เลย
ไปเลย
กับข้าวเราก็มีไข่ดาวครับ
ตกลงพี่นนท์ไม่มาใช่ไหม
ต้องตายกบอย มีไก่ครับ แล้วก็พริกราดปลาครับนี่อันนี้พริกราดปลานะครับผมแล้วก็ ยำปลากระป๋อง
เมนู
ทอดไข่ดาวทอดไข่
ไปกินกันมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน เอ้ยมันเหมือนโรตีเลยอันบนอ่ะฮะธง
เหมือน
เหมือนโรตีเลยธงทอดไข่ บน
อร่อย
อร่อยเยอะอร่อยทุกอย่าง
ก็ผมไม่ได้ทำ เดี๋ยวเขาไม่ให้กินด้วย
มาแล้วกินข้าวเด้อ ขอไปเนี่ย ขออันหนึ่งเด้อ
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่ให้เจ้า
นี่ก็จะเอา
ไม่ให้ เนาะ
นุแปลว่าอะไร
ทำไมมีแต่น้ำแข็งอยู่ ผักเผือกไม่มีเลย
อ๋อเองบอกไม่กินคะน้าไง <laughs> ไม่ซื้อเลย
ไม่ซื้ออะไรมาเลยเหรอ
มันต้องนานๆทำทีครับผัดคะน้า
ซื้อให้มันเริ่มเยอะไม่ซื้อเลย
ซื้ออะไรให้สักอย่างเลย
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ทำยาวๆดิ
นะครับ
ทำให้ถึง10 นาทีเนี่ย
ขอหน่อย
เพราะว่า เน็ตมันแรงเน็ตไม่แรง
เชื่อผมนี่ทำถึง10 นาทีได้ตังค์เยอะ
อะไร <laughs> เนี่ยอยากกินผักก็บอกแล้วบอก ตอนนี้เสียตินดูอยู่ก็ซื้อผักให้น้องๆหน่อยนะตอนนี้กินปลาจนสมองฝ่อมาแล้วครับ ปลาไข่
ดีเลย โดนอีกแล้ว
อาหารหลักแล้วก็นี่ครับ ปลาป๋อง
อะไรวันนั้นว่าไม่กินผักไง วันนี้จะกินผัก
ได้กินข้าวพี่น้อง โอ้กินน้ำมันไปกินข้าวไม่อร่อยเลย
ผัก กินคนเดียว
สะเดาครับ
เดินไปเอามาแค่นี้ นี่เต็มต้น
ใบมันเยอะ
<laughs> กินใบปะ ไม่ใช่ใครเนี่ยใช่ผมอ่ะ เอา
ของพี่โอ
มีอันนั้นนี่หนึ่ง เอา มีเปล่า
เราพูดเล่นกันไปกันมาผมเผลอทำในคลิป
ทำอะไร
เมียจับได้ครับ มีการพูด พี่ ดูของผมหมดเลยเนี่ยนะ เอาแล้วกู
เดี๋ยว
เลย
สวยแล้วงานเข้าแล้ว
พูดเองไงไหม
ต้องฝากเซนนซื้อบุหรี่ด้วย แกมาอยู่ไหม
ซื้อให้ใครอ่ะ
ผม มันดูทุกคลิปเลย
ดูทุกคนได้ไหม ข้าวเด้อกินข้าวมา เทตัวไหนตรงนู้นบ่ที่เราเทเอามันเสมอระดับนู้นเลยบ่
ครับเทมันเลย
ทางนู้นอ่ะ
ระดับ ท้ายนั่น
งั้นเทไล่ๆมาแล้วกันเนาะไม่ต้องเทชิดหรอก
ไอ้ตรงหลุมๆตรงเนี้ยไม่ต้องเท
ตรงไหน
ตรงทางขึ้น เพราะดินมันต้อง เอารถคอยขึ้นอีก
เขาว่าลงไปบุ้งกี่เดียวไหมพูดอะ ใช่ไหม งั้นก็คุยไปตินอยู่เมื่อวาน
บอก ไม่ใช่4 เมตรนี่
เราเรียนไม่เทไหนอ่ะ
ระดับมันได้แล้วมั้ง
เราเรียนเทไหน
เป็นข้างไง
ข้างๆนี่เลย
สงสารป่ะ
เทข้างเลยใช่ไหม เราก็ต้องขุด
ข้างๆที่เราขุดอ่ะ
อืม
กันรถ10 ล้อมันถลายลง
นี่เอาหกล้อเอาหกล้อมาเทดิปูน10 ล้อมันเข้าไม่ได้หรอก
ไม่10 ล้อคนอะไรมา พวก
ขนยาคาเนี่ย
แบบพวก เหล็ก ไม่มีใครกินปลา แกไปถึงบ้านแล้วมั้ง
สงสัยซื้อมาโค
หืม
ซื้อมาโค
ฮะ
ซื้อมาโค
ซื้อมาแม่งไม่โคยจอดเต็มบ้าน
200 รุ่น10มาเอ๊ะ ยังดบ เนาะ มึงไปดูแล้วไงไม่เชื่อพี่นะแกคลิปลง
แกไปถ่ายคลิปแน่นอนแหละ
เสื้อใครวะ แล้วยังมานั่น
เขาขาย1.6 ล้าน
ล้านหก
ร้านแรกร้านสองร้านสามไม่มีไงก็ไปซื้อร้านที่หก
อืม
มาร์กเอ็ก
อืม
น่าเอาอยู่
มันกินข้าวไม่อร่อยมันกินน้ำมันไปอะ
กินข้าวไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินพี่
น่าทงอิ่มข้าวไวเลยวะ
ยังหมดกี่ฟองในไข่แต่มันลงหน้าดูนั่นน่ะ ล้างท้องไว้ไงเย็นเนี้ยชุดใหญ่
เราไปสอง ทั้งหมดนี่แหละ เลิกงานไปปุ๊บ
ใช่
แล้วคุณมีคนเฝ้าไหมเนี่ย
เอา ไม่ต้องเฝ้า
กินมาหลังกระบะมาเลยอ่ะ แล้วผูกเชือกไว้พวงมาลัย
เพื่อเขาไม่ให้ยืมไหมท่านมา
เจ้าเนาะ
อะไร
ที่ของเขาอยู่แถวๆนั้นวะเนาะ
ไม่ลองซื้อเตาไปแต่เอากระทะอยู่นู่นผมเอากระทะมาให้
โอ้ซื้อเตาอีก
100 กว่าบาทร้อยแบบร้อยเดียวเนาะเตาเนาะ
ก็ให้แกซื้อมาเลยพี่
ซื้อเตาซื้อถ่าน
นั่นนี่ ซื้อมาเลยเดี๋ยวมาเอาตังค์กับผม
ซื้อกระทะมาด้วยเลย
ทะมีแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวจบคลิปก่อนนะพี่น้องนะ กินข้าวแป๊บนึง
กินปลาข้าวเหนียวเลย
ปลากินข้าวเหนียวป่ะ <laughs> ปลากินข้าวเหนียวมาเลยพี่น้อง
มันตายยังกินความกินข้าวเหนียวมันเลยตาย
โอเคครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับสวัสดีครับ